สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้ก็ออกมารับไอ้ออสครับ ออสมาจากไทรน้อยนี่มาถึงแล้วครับ ก็ออกมารับนะครับ รถเกี่ยวข้าวที่มาจากไทรน้อยครับ รถป๋าเล็กครับ พอดีไอ้ออสมาถึงนานแล้วครับ แต่ผมมัวอยู่กับรถเกี่ยวข้าวพอดี เมื่อเช้านี่ลงงานแต่เช้าครับ ลงกันตั้งแต่ 6 โมงแล้วก็ติดป่องไหมครับ ติดป่องติดแน่น ข้าวก็หนาครับ ก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับ พอมาได้ยินอีกทีนี่มันถึงนี่แล้วครับ ถึงอำเภอแล้วครับ นี่ก็จะให้ไอ้ออสนี่มารายงานตัวที่อำเภอก่อนครับ เพราะว่าเราต้องปฏิบัติตามกฎกติกาครับ เราต้องปฏิบัติตามกฎกติกาของที่เขาวางไว้ครับ เพราะว่านี่ก็เป็นเมืองบุรีรัมย์ครับ บ้านผมก็อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ครับ เพราะว่าถ้าไม่มารายงานตัวก่อน เขาก็ไม่ให้เข้าแล้วครับ ต้องมารายงานตัวแล้วก็สวอปนะครับ ตรวจโควิดก่อนนะครับ นี่ก็เป็นที่ว่าการอำเภอครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็ต้องมารายงานตัวที่อำเภอก่อนนี่ครับ ข้างในครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวของป๋าเล็กครับ นี่ครับ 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 มาแล้ว แต่ทำไมไม่เอาเข้าไปข้างใน หรือว่ามันเข้าไปไม่ได้ ติดสายไฟหรือยังไงครับ นี่ครับ ก็มาจุดคัดกรองก่อนครับ มารายงานตัวที่อำเภอนะครับ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ นี่ครับ ก็มาจุดนี่ครับ รายงานตัว นี่ครับ ผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ป๋าอ๊อดก็นั่งอยู่โน่นครับ นั่งทำหน้าละห้อยอยู่นะครับ นี่ก็ป๋าอ๊อดก็มาถึงแล้วครับ <laughs> ออกจากโน่นกี่โมงอะ
เที่ยงคืน 5 ทุ่ม เที่ยงคืนนะ
เหรอ ไม่เสียงเป็นไงน่ะ
ไอ้เหี้ย หนาว เย็นเจี๊ยบ ปวดหัว
กูบอกแล้วว่าอยู่นี่มันหนาว
ก็เมื่อวานนี้บ้านกูยังร้อนอยู่เลย
ใช่ไหม <laughs> มาถึงแล้วครับ รถป๋าอ๊อด ก็จะมาลงเกี่ยวด้วยกันเลยนะครับ รถผมก็เกี่ยวรอครับ นี่ก็เป็นรถไทยเจริญการช่างแท้ครับ โดยป๋าอ๊อดทำเอง นี่ครับ เดี๋ยวสเปครถผมจะลงในคลิปหน้าครับ นี่ก็จะมาลงเกี่ยวคู่กันนะครับ เมื่อกี้ก็ไปคัดกรองไปตรวจโควิดมาครับ ก็รอหมอครับ ก็จะลงเกี่ยวเลยครับ กำลังถอดโซ่ ถอดโซ่ที่รัดรถมานะครับ ก็นี่ยิงตรงมาจากนนทบุรีเลยครับ จากไทรน้อย ออกจากนู่น 5 ทุ่มมาถึงนี่ก็สว่างพอดีครับ รถผมก็เกี่ยวข้าวรออยู่ครับ ครับ รถป๋าอ๊อดก็จะลงเกี่ยวเลยครับ ง่วงนอนเราก็ไม่ให้นอนครับ ก็ให้ลงเกี่ยวเลย เฮ้ย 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 ลงพัดลม พัดลม พัดลมติดใต้ท้องครับ นู่นก็กำลังเกี่ยวครับ น้ำมันอยู่บ้านนะเด ไม่ได้เอามาเด โยง กางอุ้มใส่ลูกพี่หน่อยเร็ว เออ บ่ต้องเอาไอ้เหล็กฟาดหัวกันอีกเด้อ <laughs> เนี่ย วัด ปีที่แล้วมึงจำได้ไหม มันเอากระบอกฟาดหัวมึงอะ เกือบตกรถเลยแหละ โอ้โห หมอน โยนมาดิ ไปขึ้นไปกางแล้วนะ โอ้โห ในอุ้มนี่มีแต่ผ้าห่ม
เดี๋ยวเราก็ร้อนนอกร้อนในอ่ะ ร้อนข้างใน
ป๋าอ๊อดก็ปากห้อยเหมือนเดิมครับ
ตาเขียวเหมือนเดิมครับ
เออ โอ้ย ว่าแม่นเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่แหม บ่ได้เฮ็ดสีใหม่อย่างเดียวตัวนี้แหม ไม่มีแรง ไอ้อ้วนไม่มาไง สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวติดตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ